นะบอกด้วย เรามาดูกันนะครับ
โอ้โห หมาอยากลองของนะทุกคน หมาอยากลองของ
เขาเขาเพิ่งเกิดเขาไม่รู้ว่าไฟมันร้อนขนาด
เขาเขาเกิดว่าไฟไฟมันเป็นยังไงไม่รู้เนี่ย เนี่ย อยากอยากเข้าไปเหรอลูก อยากเข้าไปเหรอ
ดูแม่เขาเลย
อยากเข้าไป ดูดิเขาหนาวนะเนี่ยเออหนาวหนาวหนาว ไอ้จุดแดง
เดี๋ยวพวกนั้นก็ตามกินนม
อุ้ย
ถ่ายตัวอื่นได้หน่อย
ไงตัวเล็ก ให้ทำเสียงดิ เสียงดิ ไงตัวนี้ดิสามตัวนี้ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ฮะ <laughs> ปัดไฟทำไมลูก เฮ้ย
เดี๋ยวดูเขาหยอกกันน่ารัก ทีหลัง
ทำอะไรนี่ฮะทำอะไรนี่ ไรโปะ ทำไร อะไรทำอะไรลูกทำอะไรเนี่ย อ่ะแล้วตัวนี้ล่ะ มองอะไร หันหันหนี จะหันหนีได้อ้าวตัวนี้ทำไม ตัวทำอะไรอ่ะเพื่อน ดูดิดูดิ ไอตัวนี้โอ้โห ตัวนี้คือหนาวหนาวโคตรเลยเนี่ยไอตัวเนี้ยอยากลองของอยากเข้าไปเดือไฟ <laughs> ไอนี้กัดไม้อยู่ ดูตาเขาสิ คูณสิบ